โย่ทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Dead Reails หรือรางตายนั่นเอง ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเล่นคลาสอะไรดีก็ไม่รู้ ซึ่งผมคิดว่าผมเล่นเป็นคลาส แวมไพร์ดีกว่า แล้วผมก็เวียอยู่นี่เป็นไงเสื้อใหม่ผม ไปซื้อได้ที่ร้านแอดกิชเลยผมโปรโมทให้เขานะ เพราะว่าเสื้อเขาเท่จริงเป็นไงผมชอบมากเลยลายตาแบบนี้โคตรเท่ ก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้นะเข้าใจไหม ชุดละ5 สบักเท่านั้นเองโคตรถูก เดี๋ยวผมคิดว่าเล่นคลาสแวมไพร์ดีกว่า จะได้หาความท้าทายให้ตัวเองด้วย เพราะ มีแต่คนชอบบอกว่าคลาสแวมไพร์กากกระจอก ไม่ได้เรื่อง ผมก็เลยจะมาหาความท้าทายให้กับตัวเอง มันน่าจะ บรรลัยแน่นอน ผมก็แค่มาดูเฉยๆแหละ สุดท้ายผมก็มีเหลือหนึ่งอยู่ดี ถ้าทุกคน ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้มีแรงจูงใจในการที่จะทำคลิปอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเกมกันได้เลยอีก15วิ14 13 12 11 10 9 8ก็ ผมก็น่าจะขับรถไฟแบบชิลๆนะ แล้วก็เอาแผ่นกระดาษไปหนึ่งอันเพื่อผมก็จะได้ไม่ต้องโดนโจมตี แต่ผมพยายามทำไม่ฆ่าศัตรูเลยจนจบเกมมาโคตรยากเลย โอ้เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเร็วขอแล้วขอแล้ว ต้องหยิบอันนี้ก่อน เร็วแล้ว ปุ๊บบัง บัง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 เรียบร้อยเรียบร้อยได้แล้วได้แล้ว บัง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  โอ้ย ร้อยนี่อาวุธของผมเอง อาวุธ ปุ๊บบังบังบัง ขอร้องบังบังบังไว้บังไว้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ก็คลิปนี้ก็จะมีแบบเนี้ย ก็มันก็ต้องหลบแสงแดดแล้วนะทุกคนแต่แวมไพร์เดี๋ยวโคตรเร็ว จะเร็วไปไหนก็ไม่รู้จัดเคลียร์ของก่อน ก็ต้องอันนี้อันนี้ อันนี้จะทิ้ง ปุ๊บ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากโดนแสงแดด ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เข้าเข้าเข้าเออ เรียบร้อย เป็นไง เป็นไง skill การหลบหลีกขั้นเทพของผม โคตรตึง อันนี้วิ่งเข้ารถไฟเลยดีกว่า ปุ๊บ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  นั่นไงว่าแล้ว สอง สาม ปึ๊บ นี่ด้วยเดี๋ยวผมโดนแสงแดดไม่อยากโดน โอ้ไม่นะ ชีวิตฉัน โดนเร็วเข้า อันนี้น่าจะขัดขวางไม่ให้ตัวเองเข้านะทำแบบเนี้ย ไป ไปคุยกันโว้ย โอ้โห เล่นโคตรยากเลยอาชีพแวมไพร์ แต่ก็ยังดีกว่าอาชีพอื่น ก็ คนคิดมีวิธีการเอาตัวรอดกับการแวมไพร์ไหมอะผมอยากรู้อะ เพราะผมยากมากเลยนะสำหรับผมอะในการเล่นแวมไพร์อะ โคตรยาก เรียบร้อย น้ำมันขยะชั้นดีอีกแล้ว ฟันดิ เออ ถ้าแค่3ทีก็ตายโคตรโหด ปึ๊บ อันนี้ช็อตกัน ปึ๊บ เก็บไว้ เก็บเก้าอี้มาด้วยเพราะเก้าอี้นี่ก็ อุ้ย มันมาเฉยเลย เฮ้ย อี โอ้โน ที่เกม มันก็ไม่ได้ยาก แค่นี้ โอ้โหโคตรง่ายเลย ไม่ทันไรเจอหมามนุษย์หมาป่าแล้วโคตรไว แล้วก็เดินทางกันต่อเลย วิน้ำมัน เหลือลูกกระจอกมัน แต่ปล่อยทิ้งไปแล้วกัน ไว้ชีวิตหน่อย โอเค ฮะ โอ้โหโคตรไว เฮ้ยน้ำมัน หลุม กระท่อมที่ผมชอบมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเข้า แดดมันร้อนเหลือเกิน ให้หมดไปดีกว่านะ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยได้นะ เป็นไง ทุกคน โคตรโหดโคตรตึงน้องน้อง นี่ก็มีโอ้ยผมไม่รีบ เลือดมันผมก็เข้าไปจัดการตัวอื่นเลยครับ เอ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ช็อตกลาง โอ้มันเล่นยากเกิน ไม่ได้เวอร์นะมันเล่นยากจริงๆอะ ดูดิเลือดแป๊บๆจะหมดแล้วอะ นี่ทองใส่ อาชีพแวมไพร์เล่นยากเกินอะ ผมว่าผมตายแบบโคตรอนาถแน่เลยอะ โอ้ยลำบากจริงๆแปะไว้เลย แปะไว้ด้วย มันเสียได้ตรงนี้พอดี ก็คิดว่าแปะไว้เลยน่าจะดี ผมอยากรู้มากเลยว่า ทุกคนเล่นชอบอาชีพอะไรมากที่สุดส่วนตัวผมก็ อาชีพคลาส Survival แน่นอน นะคะ Survival มันเป็นคลาสที่โคตรที่ผมชอบเพราะเลือดเราเหลือน้อยมันก็จะโจมตีแรง โคตรโคตรเลย โคตรชอบเลย เฮ้ยแมนเดตต้องไปกับช่วงนี้ จัดเคลียร์ของ เฮ้ยแวมไพร์แวมไพร์เจอกับแวมไพร์มันจะเป็นอย่างไรนะ ดูกันต่อเหมือนเดิม เฮ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ว่า เสียงใครก็ไม่รู้ไลน์มา โอ้โหทำไมมันเป็นเสียงหมาป่าอะ เฮ้ยไม่เอานะหมาป่า ผมกลัวแล้วครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้ว โปรดปล่อยผมไปเถอะ งั้นผมก็ช็อตกันจ่อหน้านะ ออกไปเลยออกไปเลย จะตามมา ปึ๊บ เราเป็น มืดด้วยอะ Easy เกม ไม่ต้องกลัว กลัวทำไมไม่ใช่คนอื่นเป็นไฟ เฮ้ยฟันอยู่นั่นแหละตีอยู่นั่นแหละ ตีอะไรนักหนาตีก็ได้ตีแวมไพร์ โอ้ยเลือดเราน่าจะมีไม่จำกัดแน่เลยเป็นอย่างนี้ ใช่ไง นี่นะ มีปัญหา มันทำอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ได้เรื่อง คือประเด็นคือจุดแอบผมจุดปลอดภัยมันคือตรงนี้แต่ พอเล่นคลาสแวมไพร์แล้วมัน โคตรยากเลย โอ้ยโอ้ย ไปแล้ว ต้องเห็นแล้วไปแล้ว อือหือ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วมั้ง จะตามไหม ผมเดิน มันมาได้ไง มันไปได้ไง มาป่า เลือดครับครับน้อยแบบนี้ผมว่า ผมไม่เชื่อว่าแวมไพร์ ในคืนแวมไพร์นั้นมันมีสิ่งที่เรียกว่าหมาป่า ไม่ใช่หมาป่าธรรมดาด้วยมนุษย์หมาป่าด้วยไปกองอะไรกันเยอะๆผมรู้สึกว่า ลากมาดีกว่าโอ้ยตีทำไม นี่นะมันอึดจัง โอ้ย ของ โอ้โห เชียร์มากจ้าน้องๆหลบตามเงาไป ตามเทคนิคที่ผมเจอ ปุ๊บหลบตามเงา เดี๋ยวเราเช็คดิ โอ้โหให้ไปของนี้ อันไหนดีทุกคน อันนี้ตัวใส่ไม่ใช่ มาเสียแรงขา มันเดินโคตรไวชอบมากเลยเวลาเดินไว แต่ก็ไม่ชอบที่มันโดนแดดไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยอันนั้น มันของ หมาป่า โอ้โหมันน่าจะเคลียร์ง่ายนะ อะไรอีกอะเสียงระทึกใจ51334 5 1 3 3 4 ปึ๊บ เฮ้ยเรียบร้อยแค่นี้ง่ายมากเลยอะ เว้ยหลบเมาก่อนลืมเลย ลืมว่าตัวเองเล่นคลาสแวมไพร์ไม่ลืมว่าตัวเองต้อง อยู่ในแดด มัน ยังอยากรู้ว่ามันจุดได้ไหมได้ปะ เหมือนจะจุดไม่ได้เลย เนี่ยจุดไม่ได้ โถ่ ทำมาซะดี อีเลย ต้องวางของวางนู่นนี่นั่น โอ๊ยกดผิดโอ๊ยกด นั่นแหละแปะไว้ตรงนั้น แปะไว้ตรงนั้นด้วย ตรงนี้ก็ด้วย ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ อันที่หนึ่งมันจะเอาออกมาเป็นอย่างนี้ ไปแล้ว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  เอานี้มาด้วยแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยออกไปดิ ตรงนี้ยังได้อยู่ได้อยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้ ก็แสงแดดอยู่ไหนวะโอ้อยู่นู่นเลย ไม่มันน่าจะไม่ได้จำเป็นหรอกมั้ง ใช้ไปเพื่ออะไรน้องๆเนี่ยผมก็ทำแบบนี้ได้ มาอยู่นั่นมาทำอะไรไป มาดิมาทำอะไร มาทำอะไรฮะ ฮะมาทำอะไร ถามว่ามาทำอะไร เออชนบ้านเดี๋ยวให้ตายเถอะไม่ได้เรื่องใครจะไปรู้ เฮ้ย อ๋อ อ๋อโอ้โห เงียบเลยครับพี่ อุ้ย นั่นหายละ โอ้ยเกือบ อะไรไม่ใช่หรอกเกือบตายเนี่ยแหละ เกมยากจริงๆอ่ะทำไมมัน ความยากคูณสองเลยเหรอเฮ้ยยิงเจรุ สองสาม ได้เลือดไม่พอได้รหัสด้วย เอาอีกแล้วรหัสอยู่ข้างนอกนี่หว่า เรียกเขาบอก5 3 6 5 2 5 3 6 5 2 อ๋อมันไม่ใช่อ่ะทำไมอ่ะ อ๋อ 35652 3 5 6 5 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออใจเย็น เฮ้ยทำไมทองมันเยอะจังอะ โอ้โห ทำไมมันคือมันพายเรา ไม่ได้ทองน่าแบงค์น่าจะหมดแล้วแหละไปเลยดีกว่า ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปไป รถไฟจะใน รถไฟบอกไปเอเที่ยวในป่า E I E I O โอ้ยโดนเหยียบ โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยพวกแกตายแน่ ไปเช็คก่อน แสงมันนีออนจะ ในเมื่อเขากำลังกินกันอย่างสนุกสนานผมก็มาขายทองอย่างสนุกสนานกัน เฮ้ย ขายไม่ได้นะผ่าน เขาตั้งมาอย่างนี้จริงๆเลยไม่ได้โม้ อะไรนะโม้เหรอ โม้ไม่ได้โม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 ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจำได้ว่าผมเก็บทองไว้ตรงนี้ เก็บไว้เก็บไว้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมันแบบมันเหนื่อยอ่ะ ผมก็ง่วงนอนมากอัดคลิป ตอน1 ทุ่มผมก็ง่วงนอนนอนไม่ไหวมากเลย อยากจะต่อ EP 2จัดจัดแล้วเนี่ย แต่สภาพผม งาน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  ว้าวอยากจะกินน้ำเปล่าน้ำหนึ่งขอกินน้ำเปล่าก่อน โอ้ย เหนื่อยจัดๆบอกไว้ก่อนนะคำเดียวเลยว่าโคตร เหนื่อย มาเป็นยูทูบเบอร์ก็แบบเนี้ย ให้ตายเถอะ เหนื่อยก็เหนื่อย ยอดวิว ยิ่งยอดวิวตกต่ำนะ เด็ดโจร แล้วก็นี่แหละมาอยู่ได้ไงวะเนี่ย โอ้มาอยู่กันหลายตัวเลย ไหนๆก็มาอยู่แล้ว ไปเป็นเชื้อเพลิงครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ลองฟังเสียงผมดิว่ามันเหนื่อยขนาดไหน ถามจริงมันยิงอย่างนี้ได้เหรอ ยัง เดี๋ยวเนาะ ยังมันดิ อ๋อไอเชื้อเพลิง ปลดล็อก skill ใหม่นี่เลยปลดล็อก ไม่ได้ให้ปลดล็อกเอาให้ปลดล็อกเข้า มันก็มาดีด้วย เอ้ยนี่ นึงนะทุกคนผมขอเช็คอิง แบบเอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เจอแล้วนะหมอหมอ หมอ ลืมดูเลือดลืมรู้ว่าตัวเองคือคลาสแวมไพร์ก็ไปยืนกลางแจ้งอยู่ตั้งนานนะโธ่ นั่นนะผมขอลองเช็คกันเลยนะ อยากรู้ว่า เขาไลฟ์สดยัง อะไรเนี่ย ไม่ใช่ผมต้องการที่จะดูช่อง Fox Shark and Edit ผมชอบนะผมชอบคลิปนั้นมากชอบช่องเขา ช่องเขาสนุกดี ปึ๊บ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นี่ ทำไมกดโอ้ย ให้ตายเถอะ งั้นวิ่งเร็วไหมทุกคน ไม่เร็วอ่ะไม่เร็วไม่เร็วโอ้ไม่เร็วจริงๆด้วยน้อง พี่ลืมไปว่าพี่เดินช้า ไม่เร็วก็บ้าไงน้อง โอ้ ขายปืนทิ้งไปเลย ไอ้นี่ก็เราเล่นไม่ขายหรอก ของดีขนาดนี้ใครจะขาย ผมไง จริงๆด้วย วัด ดูเงิน แล้วศูนย์จริง มีดแวมไพร์ช่วง ของแวมไพร์เลยมันขายได้ศูนย์นี่เองโอ้ my god ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไปอยู่ในถังขยะ ส่วนลิงก็ไปอยู่ในเตาถ่าน ชิชิง แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์หมาหมาหมา เตาถ่านเตาถ่านเตาถ่าน ปืน ไม่ได้ผมไม่ได้ชุดเกราะแบบอะไรดี ตึ๊ด ตึ๊ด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  เอ้ากดเก็บไม่ได้ทำไงดีอะทุกคน โนโนโนเนี่ยเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ก็บ้าละ งั้น ชุบก่อน น้ำมันผมต้องการโดดๆเลย ไม่งั้นผมตายแน่เลย งั้น วิ่ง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 โคตรไวเลย ใช้เวลาไป10 ล้านนาที ในการวิ่งเอาตัวรอด โอ้โห คือเกมแบบเนี้ยบางคนเขาก็อัดแป๊บเดียวกันอะแต่แบบโอ้ยผมนี่แบบ ใจแทบจะสลายหายไป คือแบบทุกคนผมมีอะไรจะบอกเว้ย ใครอยากให้ต่อ EP 2บอกผมมานะ บอกผมมา เข้าใจไหม บอกผมมา บอกไม่ได้เลย ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจัด ว้า สอง จบ